ตัวนะเว้ย
เออ
มีนะ บนตันดูบนอยู่ดูบนอยู่ดูบนอยู่โอ้โดนแฟดไอ้สัตว์กูโดนแฟดอ่ะ โดนคนได้หมดไปเลย
เฮ้ยดิ หนีได้นะเว้ยตัวนั้น อืมบอกให้เงียบไงเฮีย
กูบายเสร็จออกมาไม่เจอใครเลยเหี้ย
ไม่
เงียบหนีออกดิเลยไอ้เหี้ย
มึงดีด ผมเล่นโคบด่านนี้มึงตีแต่ เอวเนี่ยสัตว์
ยิง มันยิงอย่างเดียวเนี่ยง่ายๆมันคือมันยิงวะ
โดนกูหมดอะไอ้พวกมั่นใจมั่นใจอะ
เดี๋ยวเพื่อน
โดนยัดว่ะเฮ้ยเจ็ดเจ็ดเจ็ดแปด
เอ้ย
โดนหัวนัดหนึ่ง
เดี๋ยว drop มาตัวหนึ่งนะเว้ย บอก drop
เจ็ดแปดแล้วเจ็ดอะ
เฮ้ยหลัง
มันรอเข้ามาอยู่นี่ ไม่รู้ตัวอะไรสลิง
ตันสองวิ
ข้างบน
โอ้ย
เออแล้ว
แล้วยี่คือจอยเขาไปไหนวะ
มันสลิงอยู่ได้ยินเสียงจริง ฮะ
ไม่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 
กูไฟกูไฟ เข้าเข้า
ตันตัน
เอ้ยอาร์เอคันทีน
โอ้ยแค่นี้หลุดมาเลย
เข้าไปแล้วเข้าไปแล้ว
โดนเยอะจังวะ สองทาง
อะไรใส่ปะ
เจ็ดสี่เจ็ด
ไม่มีไม่มีละ
รอไปรอไป ข้างในแค่สองตัว เหี้ย
เฮ้ยเลนห้าสิบเลนห้าสิบ
ไอ้ซ้ายตัวนึงซ้ายตัวนึง
ดีเขาดีเขาสองตัว
ไอ้ไอ้ไอ้ฟาวไอ้เลนบีห้าสิบเว้ย
อีกตัวรู้ปะ
สองตัวสองตัว
ซ้ายตัวเดียว
เน็ตกูมาเน็ตกูมาเน็ตกู ใช่ได้กูโดน
ตัวตัว
เอ้ยเลยเลยที่อยู่ข้างหน้า ครบแล้ว
โอ้ยยิงไม่โดนไอ้สัตว์
กูได้กูได้
สวยเพื่อน
ไม่โดน
รอรอรอ
ไอ้เหี้ยเขามีสิรอได้
เอกมันนี่เอกเอกมันนี่เอกมันเอ้ยเหนือเหนือมัน
อ้าว
ยูจาระยี่เว้ย
ซ้าย ซ้ายตัวซ้ายตัว
เออซ้าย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 
ซ้ายสองตัวเลย
ซ้ายใกล้
ข้างบนข้างบนข้างบน
ซ้ายมา
เจ็ดสิบเจ็ดสิบ
สวยเหนือไอ้เหี้ย
รอรอตีได้รอตีได้ไปกู้ได้คนหนึ่งไม่กู้ปะ
มันต้องออก
อุ้ยอยู่คิวจัด
นิดเดียวนิดเดียวนิดเดียวไม่ไม่กูเยอะ
ไอ้เพื่อนเฮ้ยกูแหลกเหี้ย
แรกเหมือนกันแรกเหมือนกัน
เอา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 แล้วบอก
เขาบอก
เอาเร็วเลยไปเร็วเลย
เขาบอก โดนเน็ตเพื่อนเข้าไม่ได้
กล่องเขานอนจริงเหรอเข้าไม่ได้
โอ้โหกูโดนขวาน
ไปไม่ได้
หกสิบหกสิบเลนหกสิบอดิ
ออกไม่ออกเฮ้ยออกมาออกมาใกล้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 
ตัวโลตายตัวโลตายตัวโลตายแพนได้แพนได้แพนก่อนได้
พันก่อนพันก่อนพันก่อน
หน้าลงตัวหนึ่งหน้าลงตัวหนึ่ง
ตรงนี้ใครมันเดินหลังกูตึกตักตึกตักกูตกใจ
บอทขาดแล้วนะ
มันตายแล้ว
แจ้งในงูมาก็เยอะ
ว่ากูบอทกูเนี่ยขาดแล้ว
อ๋อ
ไอสัตว์เอ้ย
แม่งไม่โดนโดน
ไม่มันไม่ได้วางบอทด้วย
เฮ้ยข้างหน้ามาแล้วเฮ้ยโลโลโลเลนโล
มันจะขาดได้ไงไม่ได้วางหรือเปล่า
เออ
โอ้โหเฮ้ย
อ้าว มึงดูเพิ่งเพิ่งดูรางครั้งแรก
ใกล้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 
สวย
เฮ้ยพัดได้เนี่ย
สวย
เอาเลยเม็ดเดียวตาย
ได้มันนั่งอยู่ถ่ายได้
ไม่โดนไม่โดน
โอ้ยทั้งใกล้ทั้งไกลเลย
เฮ้ย
อุ้ย
ตายเหรอวะ
มันโดนยิง
ไม่โดนบุมบอดดิ
อ๋อ
เฮ้ยหลับตาดิเอก
หลับตา
เอกไม่หลับตา
ไอ้เหี้ยเล็กก็ยิงเฮ้ยเอาแม่งเลย
อุ้ย
อุ้ย
แล้วไม่ทำเหี้ยเลย
พู ดตรงนะเว้ยแม่งแม่งเป็นภาพขาที่โง่มากอะ
เฮ้ยเอาเอาเอา
จริงๆเลย
นี่ก็อวยก็
เฮ้ยยิงได้ก็ชมหน่อยเฮีย
ชมหน่อยว่า
ไม่คือไอ้เหี้ยเลสมันทำเหี้ยอะไร
โอ้โห
ไอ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 บีก็เวลาก็หมดแล้วก็แทนที่จะหนีไม่หนี
แม่งเป็นช็อตขาที่โง่มากไอ้เหี้ย
โถจริงครับ
รับมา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 
สวยเพื่อน
เรียนเกี่ยวกับการเงินเหรอเรียนเรียนบริหารนะบริหารบริหาร
เออ
เออบริหารหรือเปล่าบริหารกล้ามเนื้อ
ไม่ใช่บริหารธุรกิจ
ไอ้เหี้ยเขาเรียนแพทย์แผนไทยอะวะมอมีนะเว้ย
อ๋อกูก็มี
เอาไอ้เฮียวางบอดผิด
มหกปะล่ะมึงงออะไรอ่ะ
แปดดอได้ป่ะ
เหมือนเดิมปะ
เหนือ
โอ้โห
เหนือ
โอ้ยเอ้ยสามสามตัวนะเว้ย
เออ
มีนะบนตันดูบนอยู่ดูบนอยู่ดูบนอยู่โอ้โดนแฟดไอ้สัตว์กูโดนแฟดอ่ะโดนกูเลยหมดไปเลย
เฮ้ยหนีหนีได้นะเว้ยตัวนี้เฮ้ยหลังหลังหลัง
คามเมม
เตียนเตียน
เอ้เอาไปเลยเอาไปเลย
เว้ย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 
เฮียแม่งเพื่อนขอเอ็ดไม่ให้เว้ย
ไอ้เชี่ยวไม่
ไม่ดาวดาวต่อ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 
เอ๋ไม่ได้ตัว
เอามาหยิบแคมเบอร์กูไม่เห็นมาเหมือนกันภาพกูบั๊กว่ะ
เออมัน
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
เออ
ไม่ได้หยิบไม่ได้หยิบ
มาดี
จะไปกูไอ้เหี้ย
มาดีมาดี
แต่สรุปหยิบไม่หยิบ
มาดี
ไม่ไม่รู้ไง
จับไม่จับก็พอไอ้เหี้ย
ภาพกูมันไม่ขึ้น
เลือกไม่เลือก
มึงก็พูดจับดิ
จับอะไรวะ
มันแมสตรงไหนวะมึงจับตัวอะไรวะ
อะไรวะ
แม่ก็ยิงยิง
มึงเดี๋ยวรักไก่แม่งเลย
เออขอบคุณ
มามามาสวย
โอ้โหรักไก่
ผมมาก
โอ้มกลองเลยค่ะ
สามสิบครบ
ไม่มันคมอย่างวะเปล่าเพื่อรัก
กูได้หนึ่งแล้ว
สวย
โดนแฟดด้วย
ไก่
เจ็ดโลเจ็ดโลเจ็ดโล
เฮ้ยเอาเอาเอามาแล้วมาแล้ว
อืมบอกให้เงียบไงเฮีย
กูบายเสร็จออกมาไม่เจอใครเลย
ไม่ยังไม่
นี่เงียบหนีออกดิไอ้เหี้ย
ไม่เจอใครนะเมื่อกี้นะว่าไงเดี๋ยวดูช็อตหน่อยดิ
เออดูดิเพื่อน
ลองตัวโอ้โหเฮียกูเดินไปทางไหนก็เจอวะ
ลาอยู่ดูพี่ก็ลาอยู่เฮ้ยมันสโมกไหนอะ
โตโตนาซี
โดนแฟดโดนแฟดเข้าแล้ว
เขาละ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 เลย
เอ้ยโดนสามสี่ตัวในซ้ายแล้ว
เฮ้ยไอ้เหี้ย
Spike planted. One enemy remaining.
ลนแม่นจัดเอาทวีสีหน้าได้ยังไง
ไม่มันทำอะไรกันวะไอ้กูเห็นกับไอ้ไอ้ไอ้บวก
มัน
กูกล้าไอ้เนี่ย
ในโลกนี้มันมีคนกล้ากว่าที่เอกเหรอวะ
มันมีมันไม่มีใครกล้ากับเพื่อนผมแล้ว
เฮ้ยมันมันน่ามันน่าชุมเลย
ทำไมพูดอย่างนั้นล่ะเพื่อน
มึงไง
You will not kill my allies.
โอ้โหมันวอยสัตว์เอ้ย
มองหน่อย
Right here.
มองหน่อย
กี่ตัวไอ้สัตว์
ถัดโดนถัดโดนถัดโดน
โด อีกเหี้ย
เงียบ
Joke's over.
ทามิ่ง
You're dead.
ไม่มันมีสไนด์ช่วยอะไรไม่ได้
เอาโดนหน่อย
บายบายโดนแฟดเลยโดนแฟดเลยช็อตอะยาวโดน
Three gone.
รอช็อตช็อตตัวช็อตตัวช็อตตัว
ตัวยาวตัว
One enemy remaining.
ยาวตาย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 
อุ้ยชื่อหลบ แฟดได้ไงวะ
Spike down A.
ใช้ตัวทอดใช้ตัวทอดใช้ตัวทอด
ช็อตสุดท้าย
ไอ้ตัว
ตัวเน่ตัวเอง
ขอขอเดี๋ยวขอเดี๋ยว
มันทะลุกล่องที
ตามบอกยังคีนเอาดี
ดูอยู่ดูอยู่
Over. You're dead.
สแกนที่
Revealing area.
ดีคอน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 
หลายตัว
แฟดมัน
Spike down C. One enemy remaining.
ไหนวะเอ้ยกล้าปะหรือบีวะ
ไม่รู้ไม่รู้เพื่อนไม่รู้ไม่รู้
คมเหมือนกันแต่มันคมกว่าเราล้อเลย
บอมตกปะวะ
ตกตก
ตกตก
ตกตกตกระวังกระดาษ
เฮ้ย
โอ้โห
โดนเลยไอ้เหี้ย
ไอ้เชี่ยโคตรคมเลยว่ะวันเนี้ยอะไรนั่นนะ
ตัดอะไรให้
ไม่ต้องยิงยิงปากกากูวะ
Scanning ahead.
โดนตีนะ
นุ้ยสี่หน้าเอ
สามตัวสามตัว
เอ้ยครบโลครบโลตายตายตาย
โอ้โหทำไมเกมนี้มึงแม่นกันจังวะ
เจ็ดโลเจ็ดโลเจ็ดโล
Shot down.
ช่วยหน่อยช่วยหน่อยสโมองหน่อยดิ
เยอะเกินไอ้เหี้ย
โอ้ไม่มีใครช่วยกูเลยแล้วมันไปดีหมดแล้วทีมกูอะ
Die. Three gone.
ออฟตัวหนึ่งลน
One enemy remaining.
มาให้เล่นเลย
มันต้องเป็นกูไอ้เหี้ย
ลองลองเก็บออฟมาดิออฟช็อตออฟช็อต
ตัดคลิปอยู่สัตว์มันตัดช้าอ๋อ
ซ้าย
ฟินิก
ซ้าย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 
ไอ้ซ้ายพ่อมึงนะไอ้มันขวาเพื่อน
ไม่เป็นไรช่างมันช่างมัน
สโมกช็อตฮะ
โดนนะโดนหมดนะ
ดีบาย
Deploying drone.
แฟดเลยแฟดตรงกาวิตี้
ถ้าตีถ้าตีไม่มีถ้าตีไม่มีตัวตายแล้วไอ้เหี้ย
ไม่มีไม่มี
ฝั่งเคลียร์อันเดอร์เคลียร์
วิ่งไปดูบอลแล้วเหรอยัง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 อุ้ยตาย
เหี้ยเอ้ยมันโอ้โหฝั่งนี้ซ้ายหลัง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 
อุ้ยเหี้ยสามเลยสามเลย
ครบเลยเอ้ยเอามัวโดน
เตะโลเตะโลเตะนัดเดียว
เฮ้ยระวังหลังซ้ายเอ้ยสวนมา
You will not kill my ally.
โอ้
One enemy remaining.
ไม่กู้เหรอ
ไม่ทันไม่ทันแล้วเพื่อนไม่ทันแล้ว
ไว้เหนือไม่กู้เหรอ
Clutch.
ไม่เหนือไม่ไม่
เหนื่อยเหนื่อยสุดแล้วเหนื่อย
ไม่เหนือไม่กู้อะเหนือ
จังหวะไม่พูดกันด้วย
ไม่แล้วทำไมมึงไม่กู้อ่ะ
ก็กูยิงอ่ะ
ไม่กูก็ล็อกอยู่ไอ้เหี้ยช็อตด้า
อ่ะเพื่อนกูเล่นออฟไงเหี้ย
เออ
แล้วเล่นออฟมึงจะล็อกให้กูว่างั้นยิงสองตัว
เออ
เดี๋ยว
ไม่แล้วทำไมเพื่อนเพื่อนมึงไอ้เหี้ยลูกสมุนไม่ยิงให้หมดแต่ต้องช็อตอ่ะ
ดูมันดิ
เฮ้ยเพื่อนเพื่อนเพื่อนมึงตาย
เออเพื่อนมึงก็ตายเจ็บแล้ว
ไม่เล่นครับเล่นอาเลดอ๋อทีนั้นอย่าเล่นอย่าเล่นแรงเลย
One enemy remaining.
สวย
ไม่หิวนานแล้วบางกระพง
ได้เปล่านะล่าสุดอะ
ตรงนี้เอ้ยหน้ากระหลัด
สวย
เจ็บแล้วเหรอ
อะไร
ยิงหัว
ตอนนี้ดูบอลต่อจบ
I have the spike.
เอาเลยนะ
เอาคนดิ
Blocking sight.
Scanning ahead.
ตายลูกด้วย
โอ้โหเล็กด้วยอ่ะโอ้โหตายแล้ว
ลองช็อตลองช็อตลองช็อต
บายโอ้ย
เอาไปเขียนเลยโอ้ดูนะ
เฮีย
ช็อตไม่เคลียร์กูกำลังเดินอยู่
Spike planted. My ult is ready.
มีมีมีช็อตมีตัวนึงสวย
โดนไปอยู่ครับ
เดอร์ที่หูลูกเปา
ขาดฟินิก
Take flight.
นี่ตัวนี้นี่คนละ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 
แล้วครบแล้วครบแล้ว
เว้ยติดอะไรวะ
ฟินิกแมนด้วยสัตว์
One enemy remaining.
ข้างบนข้างบนข้างบนหัว
You will not kill my ally.
ชุบกระหลาดชุบกระหลาดชุบกระหลาด
ที่อันนี้แผ่นในตังค์ที่บาทนะ
เงี้ยกูป่าเลยป่าป่าป่า
หนึ่งอุ้ยแม่งเลยสองตัวนึงมามา
สวยครับ
เย้แม่ง
ไอ้ไอ้กายมันพูดว่าเมื่อกี้เนี้ยแค่คำเดียวเลยกูแบบสมาธิกูหลุดไปแป๊บเดียวเลย ออก
มงบน
ไปเลยไปไอ้
Placing sentry.
ดันได้ปะดันไอ้ไอ้เปาเล่นใกล้ได้ปะ
เอากูมอลลี่ให้ก่อน
กูเล่นกูเล่นใต้ตีนกูยิงไม่ได้นะ
เว้ย
I am the hunter.
สามสี่ตัวสี่ตัว
ไปไป
ตายแล้วนะเอ้ยดูบนตรงไม่เป็นไรบนตรง
บนมีเฮ้ย
ของหลังขาดอะไรเงี้ย
ขวา
ไม่มีแล้วไม่มีหลังแล้วไม่มีหลังแล้ว
ไม่มีแล้วไม่มีแล้วครบแล้วครบแล้ว
Kill my ally.
ชุบชุบชุบที่ทีโดดมา
ที่ที่สามตัวสามสองตัวสองตัวครบแล้ว
โอ้แล้วเพื่อนติดของอยู่ติดของติดของอยู่ปิดปิดไปเลยเล่นเลยปล่อยปล่อยปล่อยลนปล่อยลนปล่อยลน
One enemy remaining. Last player standing.
หลบไปหลบไปหลบไป
ไปไปไป
no time no time no time
มาแล้ว
พูดจริงอ่ะ
พลิก
ที่ตอนไหน
พลิก
ว้าย
โอ้เหี้ย
ไม่ได้สู้ของทางนั้น